สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนสายๆเนาะจ้ะเนาะ โอ้ พาพี่น้องเขามาเบิ่งสวนครัวคือเก่าเนาะจ้ะ อยู่สูงๆ พุ้น บักบวบเหลี่ยมเนาะจ้ะ ถัดกันมาน่ะก็สิเป็นมะระเนาะจ้ะ มะระขี้นก ยอดเพิ่นก็งามๆเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นมีหน่วยนำ ก็มีเครือผักสลิดนำเนาะจ้ะ ผักสลิด ผักสลิดนี่จ้ะ นี่ใบมันสิใบเป็นแนวนี่ คล้ายๆต้นหมาน้อยเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นเลื้อยพันกันอยู่พุ้นเนาะจ้ะ มะระขี้นกก็หน่วยก็พอได้เก็บกินอยู่เนาะจ้ะ ยอดเพิ่นแหน่ก็ปานนั้น ต่ำลงมาอีกก็สิเป็นต้นพริกเนาะจ้ะนะ ต้นพริกแดง นี่ก็สิเป็นต้นกะเพราเนาะจ้ะ ใบกะเพรา พริกแดงเนาะจ้ะ ปลูกถิ่มไว้ บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเนาะจ้ะเนาะ ธรรมชาติ สวยงามตามธรรมชาติ นี่กระถางน้อยนี่ก็ผักชีฝรั่ง ผักเปเนาะ เนี่ยเป็นดอกละ เดี๋ยวก็เป็นหน่วยในหล่นแล้วก็เกิดใหม่เนาะจ้ะ ผักหัวเสือเนาะ ใส่ลาบเทาจ้ะนี่ กำลังแตก แล้วก็สมุนไพรคาวตอง หรือว่าต้นพลูคาว พลูคาว ต้านมะเร็ง แก้มะเร็ง รักษามะเร็งนะจ๊ะเนาะ อันนี้ผักขึ้นฉ่าย ผักตังโอ กระชาย กระชายปลูกในถุงดำ อันนี้คือโสมไทย ผัดน้ำมันหอยแซ่บอยู่เด้อจ้ะนี่ โสมไทยนี่ นี่จ้ะ ดอกงามๆ สรรพคุณเหลือล้นเลยเนาะ หลายอยู่เด้พี่น้อง สรรพคุณเพิ่น ปลูกไว้ติดบ้านติดเฮือนไว้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ผักเคล ย้ายต้นกล้าเพิ่นลองเบิ่งเนาะจ้ะ นี่ผักเคลคะน้าใบหยิกเนาะ ราชินีแห่งผักเนาะจ้ะเนาะ ราชินีผัก ราชินีคลอโรฟิลล์เนาะจ้ะนี่ อันนี้ก็ต้นกล้าผักขึ้นฉ่าย ผักตังโอนี่ล่ะ หว่านไว้ตั้งแต่พายุ นี่จ้ะ นี่ก็กำลังย้ายผักเคล ผักคะน้าใบหยิกเนาะ ผักเคล ผักเคลนี่เอาใส่ถุงดำไว้เนาะจ้ะ นี่ก็กำลังเลี้ยงอันต้นกล้าเพิ่นอยู่ อันนี้ก็ต้นกล้าสวีทชาร์ดเนาะจ้ะเนาะ จักสิได้ปลูกหรือบ่เนาะพี่น้อง บ่ฮู้เลย เพิ่นคือเป็นต้นอ่อนๆแนวนี้เนาะ รอให้เพิ่นมีใบจริงก่อน ลำต้นเพิ่นมีสีแดงเนาะจ้ะ สวีทชาร์ด คล้ายๆกับบีทรูท บีทรูท ต้นกล้าผักเคลคะน้าใบหยิกเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็สิค่อยย้ายต้นกล้าไปเรื่อยๆเนาะ สวีทชาร์ดก็เอาลองอันย้ายต้นกล้าเบิ่งอะล่ะจ้ะนี่ อันนี้ก็มินิคอสแดงเนาะจ้ะ ต้นกล้ามินิคอสแดง ผักสลัดทางยุโรปเนาะจ้ะ เอามาลองอันสั่งมาหว่านเบิ่งก็เกิดดีๆเนาะจ้ะเนาะ อันนี้บัตเตอร์เฮดเด้อจ้ะ บัตเตอร์เฮดนี่ก็ราชินีแห่งคลอโรฟิลล์คือกันเด้อจ้ะนี่ ก็สิเลี้ยงเพิ่นไว้ สิใหญ่ๆก็จั่งสิย้ายต้นกล้า นี่จ้ะ เกิดดีอยู่เนาะ บัตเตอร์เฮด อันนี้ก็มินิคอสแดง พวกนี้เราก็สิผสมดินไว้ ผสมดินไว้ถ้าย้ายต้นกล้าผักเนาะ อันนี้ก็หว่านหอมผักบัวลงเนาะจ้ะ สั่งในมา กำลังเกิดเนาะจ้ะ เอาในผักบัวมาหว่าน ต้นหอมนะพี่น้อง อันนี้ก็หว่านผักชีอีกเนาะจ้ะ หว่านกินไปเรื่อยๆ หว่านเทื่อละหน่อยๆ เพราะว่าเราคนหน่อย สองสามคน หว่านเราก็ถอนกิน หว่านไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็กรีนคอสเนาะจ้ะนี่ กรีนคอส นี่ก็หว่านงอกดีคือกันเนาะจ้ะนี่ ผักกรีนคอส นี่ผักชี นี่กล่องโฟม อันนี้ก็ฟิลเล่ ผักฟิลเล่ นี่จ้ะ ฟิลเล่ อันนี้ก็เรดโอ๊กเด้อจ้ะนี่ เรดโอ๊กก็งามเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ผักกาดหิน ผักไทยเฮาเนาะ ผักกาดหิน อันนี้ผักชี ผักชีหอมเนาะจ้ะเนาะ นี่ ผ่านพายุมาได้จังใดก็บ่รู้เนาะจ้ะเนาะ บ่ตายเนาะ พายุไปสองสามลูกเลยเด้อนี่เด้อ รอดได้เสยนั่นจ้ะ ย่านแต่เฮาบ่ได้กิน อันนี้ก็คือแรดิช ผักกาดหัวสีแดงนะคะนี่ กินทั้งหัวกินทั้งใบเนาะจ้ะเนาะ ก็นี่ก็หว่านแล้วก็เจอพายุ พายุมาสองสามลูกก็เด้อพี่น้องนี่เด้อ ก็ยังรอดเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เลยเอามานำเสนอพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง ยังอีกฝั่งหนึ่งสิพาไป ฝั่งนี้มะเขือกรอบ มะเขือกรอบ ดอกเป็นพวง กรีนโครอเนาะจ้ะนี่ นี่ก็รอดพายุมาได้คือกันเนาะจ้ะนี่ ใส่กระถาง อันนี้ผักชีลาว กวางตุ้งฮ่องเต้จ้ะ นี่ อันนี้จะเป็นกรีนโอ๊ก สลัด ผักสลัดฝรั่งนะคะนี่ โซนยุโรปนะคะนี่ อันนี้กรีนโอ๊ก แล้วก็ไดโนเคล คะน้าเคลคือกันนะ ไดโนเคล มินิคอสเขียว อันนี้มินิคอสเขียว อันนี้ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายไทยนะคะนี่ อันนี้ผักบุ้งด้วยจ้ะ ผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักบุ้งกำลังงามเลย อันนี้ผักชีฝรั่ง ผักหอมเปรย์ อันนี้ก็ต้นกล้าพริกเนาะจ้ะ ผักกาดหินหน่อย ผักกาดหินพันธุ์หน่อยเนาะจ้ะนี่ ใกล้สิพอได้แจ่วป่นละ อันนี้ก็สิเป็นผักแป้น หรือว่าผักกุยช่ายเนาะ ไว้ถ้าเฮ็ดขนมกุยช่ายเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นสะระแหน่กำลังติด กำลังยอดใสขึ้นเนาะจ้ะ ซื้อในรถตลาดพุ่มพวงเนาะ เอามาเหน็บลงเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ก็เบี้ยบักพริก พริกขี้หนูสวนเนาะจ้ะ อันนี้ก็ผักแป้นอีกในหล่อรถเนาะจ้ะ นี่ นี่ กล้วยหอมในโอ่งมังกรเนาะจ้ะ ปลูกมั่วๆก็ได้กินเนาะจ้ะพี่น้อง งามอยู่เด้ อันนี้วงบ่อปูนซีเมนต์ข่อย สมแกลบดำ สมดินไว้ ตากแดดดินไว้ แล้วแต่ปลูกผักนี่ล่ะ อันนี้ก็สิเป็นย้ายต้นกล้าของพริก พริกขี้หนูสวน อันนี้ก็ต้นกล้าพริกคือกันเด้อจ้ะนี่ อันนี้คะน้าฮ่องกงนะจ๊ะนี่ แบบดอก อันนี้ก็เบี้ยพริกคือกันนะจ๊ะ อันนี้คะน้า คะน้าหยังก็บ่ทันฮู้เนาะจ้ะ งามอยู่ เพิ่นใหญ่เพิ่นละตัดกิน คะน้าหยังก็ให้มันมีอันเถอะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สมดินไว้คือกันเนาะจ้ะ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะจ๊ะที่เข้ามารับชมเนาะ พามาชมแต่สวน ลางเทื่อก็ไปเบิ่งป่าเขา เบิ่งเขา เบิ่งน้ำ ในผักอันนี้หวานบ้านนะจ๊ะ มาพี้ก็สิเป็นต้นถั่ว ตะไคร้ทางหลังบ้านเด้อนี่ เขือกรอบ หน่วยเพิ่นเนาะจ้ะ ใบเพิ่นก็งาม งาม งาม ยอดถั่วเนาะ แนมไปเป็นขาวๆอยู่ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะที่เข้ามารับชม ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรพี่น้องเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะจ้ะ เอาผักเอาพืชผักสวนครัวมาฝากทุกคนเนาะ นี่ต้นกล้าอันนี้ก็มีตัวพี่น้อง นี่ สีแดง กะเพราแดง มันมีต้นใหญ่อยู่นี่เนาะ ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ยังค่อยพ้อกันใหม่คลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า